วิเคราะห์ตามหลักฟิสิกส์คดีแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ท จากกรณีการแถลงข่าวของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมซึ่งมีการระบุว่าตกท้ายเรือตามคำให้การของแซนโดยได้มีการนำข้อมูล จี พี เอส จากผู้เชี่ยวชาญเรือเทียบกับข้อมูลบนภาพถ่ายและกล้องวงจรปิดของคนบนเรือมาประกอบด้วยโดยตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เล่าอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นลงเรือตกเรือค้นหาพบร่างชันสูตรและขั้นตอนการดำเนินคดีของแตงโมซึ่งในระหว่างการเตรียมข้อมูลได้มีการเตรียมทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุของกลางคลิป ดี เอ็น เอ และอื่นๆโดยมีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดโทรศัพท์มือถือและ จี พี เอส เรือรวมถึงข้อความไลน์มาประกอบเป็นข้อมูลไทม์ไลน์ของเรือซึ่งมีการแสดงตำแหน่งทางการเดินของเรือควบคู่กับการให้การของผู้ต้องหาแต่อย่างไรก็ตามภายหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวสังคมก็ลุกฮือเพราะมองว่าข้อสรุปที่ได้จากการแถลงข่าวยังไม่ชัดเจนและกระจ่างชัดมากพอคลิปที่นำมาก็ดูไม่ชัดจึงเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงว่าแตงโมจะตกท้ายเรือจริงหรือไม่ล่าสุดได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นนักฟิสิกส์ได้เขียนวิเคราะห์การตกเรือของดาราสาวแตงโมตามหลักฟิสิกส์ด้วยซึ่งต่อให้วิเคราะห์แบบไหนแตงโมก็ไม่มีทางตกท้ายเรือจนไปโดนใบพัดเรือได้อย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ